4 กันยา 64 นะคะ ตอนเย็นนี่ เย็น 4 โมงเศษนี่ เห็ดละโงกขึ้นที่สวนป่าคุณแม่แล้วนี่ เห็ดละโงกเหลืองเป็นแพเลยค่ะ คุณแม่เอากล้ามาหว่านไว้ในสวนป่านะ นี่ใต้ต้นตะเคียน ใต้ต้นแคน แล้วมีต้นสน ต้นยางนา ใต้ต้นยางนานะเนี่ย ออกจริงๆ ด้วย ใต้ต้นยางนาค่ะ มีทั้งละโงกขาว ละโงกเหลือง ละโงกเหลือง ละโงกขาว นี่ค่ะ ใต้ต้นยางนานะเนี่ย เนี่ย ต้นยางนา คุณแม่ปลูก เป็นสวนป่าพุทธบารมี นี่เย็นวันที่ 4 กันยาค่ะ ค่ะ เนี่ย นี่เห็ดละโงกเหลือง เป็นพืชเลย นู่นเป็นแปลงเลยค่ะ นี่ตอนนี้ตอนเย็นคุณแม่ลงมาดูสวนป่า เลยมาเห็น เมื่อวานไม่ได้มาเบิ่ง แต่นี่คงแก่แล้วแหละ คงเฒ่าแล้ว ละโงกเหลือง ถ้ามาเมื่อวานนี้หนุ่มพอดีเลย มื้อนี้ฝนตกแฮงขนาด วางสวยเนี่ย ขี้ดินก็เลยกระเด็นกระ ใต้ต้นยาง ใต้ต้นสนนะคะ เอากล้าหว่านเมื่อปี 60 นะคะ ปลูกต้นยางนาต้นสน ปลูกสวนป่าถวายพุทธเจ้า เห็ดออกให้กินเป็นพืชเลยเนี่ย เห็ดละโงกเหลือง งามจังเลย ไม่ต้องไปเก็บไกลแล้ว เก็บในสวนป่านี่แหละ นี่ใต้ต้นตะเคียนเด้เนี่ย นี่ต้นตะเคียน ต้นแคน เยอะแยะเลย ต้นยาง ต้นสน ต้นตะเคียน กอไผ่ มีทั้งหน่อไม้ มีทั้งเห็ด โอ้ เนี่ยมันออกกระเยกกระยาก ดูสิไข่มันตะมุตะมิเนี่ย เห็นไหม ไข่ตะมุตะมิเลยเนี่ย คุณแม่ปลูกเองเด้อ ดูสิไข่ตะมุตะมิอันนะ เนี่ย ออกเป็นกอเลยค่ะ เนี่ย ยังกับไข่กะปอมเลย เนี่ย ยังกับไข่กะปอมเลยค่ะ ยังกับไข่กิ้งก่าเลย คุณแม่ปลูกเอง เอาดอกเห็ดเฒ่าๆ มาหว่าน เมื่อปี 60 หว่านกับน้องแพรกับน้องเฟิร์น เมื่อปีที่แล้วก็ออกแต่ไม่เก็บ แล้ววันนี้จะเก็บซะหน่อย เนี่ย หนึ่งดอก เก็บแล้วเด้อ เก็บแล้วนะคะ หนึ่งดอก ขอเอาไปแกงมื้ออื่น บ่ได้เอามีดมาตัดตีน เห็ดละโงกค่ะ นี่ไข่มัน ไข่เห็ดละโงกเหลืองนะคะ เนี่ย ดูสิเนี่ย ยังกับไข่กิ้งก่าเลย ส่วนนี้ที่เพิ่นบาน ถ้าคุณแม่ลงมาดูเมื่อเช้ากำลังตูมเลยนะเนี่ย ดู ยังกับไข่กิ้งก่า ยังกับไข่กิ้งก่าเลยเนี่ย เก็บเอาดอกบาน หักขาเอา ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะแกงเห็ดละโงก เก็บที่สวนป่าเจ้าของ ปลูกต้นยาง ปลูกต้นสน หัวหน้าสวนเพื่อคนบอก ให้คุณแม่เอาเห็ดมาหว่าน เห็ดสารพัดสารปีเห็ด แล้วจะขึ้น ขึ้นจริงๆ ด้วยแหละ เนี่ย ค่ะ ขอบคุณเทวดานะคะ คุณเทวดาที่ให้อาหารทิพย์นะคะ นี่อีกก็ใต้ต้นยางนานี่ แต่อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เก็บเห็ดค่ะ เห็ดละโงกเหลืองในดอกจะไม่ใหญ่เหมือนละโงกขาวนะ ดอกเล็กๆ ไข่ก็เล็กๆ นี่เห็ดละโงกขาว เป็นแปลงพืชเลย ถ้าลงมาเมื่อเช้าจะพอดีเลยเนี่ย อันนี้มันบานแล้ว เมื่อเช้าคงตูมๆ นี่ก็ใต้ต้นยาง ใต้ต้นมะค่า ใต้ต้นตะเคียน นี่ต้นตะเคียน ต้นแคน ต้นสน ต้นสำมะปิ ต้นนะ สารพัดพันธุ์ไม้ เก็บแล้วค่ะ น่ะ ได้ตั้งเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไว้ให้ขยายพันธุ์ นั่นน่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ครึ่งถังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ภูมิเจ้าที่ได้ให้อาหารทิพย์ ไม่ต้องให้เก็บในป่า คุณแม่แพ้น้ำเกลี้ยงด้วย ไปเก็บในป่าไปเยอะ ต้นน้ำเกลี้ยงก็คัน อันนี้ทิ้งให้เป็นเชื้อต่อค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะออกอีกแล้วเนี่ย เย็นที่ 4 กันยา 64 นะคะ ลงมาดูสวนพอดีมาดูหน่อไม้ แล้วเห็นเห็ดหน่อไม้ก็ออกเยอะๆ เลยกินไม่ไหว ปล่อยให้เป็นลำ เนี่ยพักก่อนนะ ให้ลูกๆ ตัดหญ้า โล่งละ ต้นไม้เริ่มโต อีกสัก 5 ปีนะ โอ้ ใหญ่ขนาด กิ่งชนกันเลยเลยเนี่ย หน้าแล้งเนี่ยเหมาะได้แขวนกลด ธุดงค์กรรมฐานค่ะ คุณแม่ปลูกสวนป่าเพื่อเอาไว้เป็นสถานที่บำเพ็ญธุดงค์นะคะ ถวายพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ โมทนากับเจ้าหน้าที่สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้า ที่อนุเคราะห์กล้าไม้มากล้าสนเนี่ย ถ้าคุณแม่ไปซื้อมาเนี่ย หมดกี่หมื่นเนี่ย ต้นไม้แต่ละต้นเขาขายกล้าละ 30-40 แล้วนะคะ เห็นไหม โมทนาสาธุที่อนุเคราะห์กล้าไม้มาจนได้เต็มสวนเลย กล้าไผ่ก็โยมประทีปจากจังหวัดนครสวรรค์ถวายมา เขาเอามาเองนะ ไผ่อินโด ขอเจ้าภาพทุกคนเจริญ แล้วลูกๆ ที่ช่วยกันดูแลสวนพฤกษ์เนี่ย เอ้ย สวนป่า ช่วยตัดหญ้า ช่วยใส่ปุ๋ย ผู้หญิงก็ช่วยถอนหญ้า ช่วยกันดูแล ก็ขอโมทนาให้ได้บุญบารมีด้วยกันเยอะๆ นะคะ สร้างสวนป่าถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ ธรรมบูชา สังฆบูชา